อะไร บอยถาม
สวัสดีค่ะ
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 เหรอ
ร้อนอะไรไม่ร้อนหรอกวันนี้ฝนตกปล่อยๆนะคะ พาน้องอันมาทำสปาเท้า แช่ แช่เท้า แช่เท้าจากน้ำเกลือนะคะ เอาน้ำอุ่น เพื่อที่จะช่วย
มันไม่ช่วยแม่
ช่วยสิคะช่วย
พี่หวานบอกว่าต้องต้องทำให้เจ็บมันถึงจะไอ้นี่มันถึงจะขาแข็งแรง
ให้น้องอันแช่ขา ให้น้องอันแช่น้ำอุ่น ให้น้องอันแช่ขา
เออ
ให้น้องอันแช่น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นก็ใส่น้ำเกลือ
แม่นี่มันไม่ใช่น้ำอุ่นแม่มันไม่ใช่น้ำอุ่นอย่าโกหก
มันเป็นน้ำอะไร
น้ำเย็น
ไม่เย็น
เย็น
หนูน่ะมั่ว
มันคือน้ำเย็น
น้ำอุ่น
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 แม่อย่าโกหกมันหนาว
มันหนาวอะไรล่ะ มันอุ่น
มันหนาว
เค็ม เค็มปีด้วยเนี่ย ใส่ใส่น้ำเกลือ แม่ใส่น้ำเกลือลงไปในน้ำอุ่นนะคะ เพื่อที่จะให้น้องอันได้แช
มันคือ่น้ำเย็น
น้ำอุ่น
น้ำเย็น
แล้วก็จะนวด นวด นวดเท้า นี่นวด นวด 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 ฝนตก ฝนขึ้นมาตกมือนี่ พายุ พายุอะไรเข้า ได้ดูข่าวไหม น้องอันได้ดูข่าวไหมคะพายุอะไรเข้า
ไม่ no no
ไม่ได้ดูเหรอ ไม่เหรอ พายุเข้าทำให้ฝนตก ฝนตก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 นะคะ
เออ
ทุกคนทำ
ปกตินะว่าว่าวันนี้ฝนจะตก
ฝนตกใช่วันนี้ฝนตก กรมอุตุ กรมอุตุอันอัน บอกว่าวันนี้ฝนจะตกฝนก็ตกจริงๆ น้องอันนี่เป็นหมอดู น้องอันเป็นหมอดูที่แม่นที่สุด น้องอันสามารถรู้ได้ว่าฝนจะตกหรือไม่ตก
ไม่หนูดูทางแอป
ตกกี่โมงตกวันไหน
แม่หนูดูทางแอป
อ้าว ดูทางแอปนะ
What the
ดูทางแอปเหรอคะ อันดูทางแอป
ใช่แต่นู่นตัวอะไร มดยักษ์ แม่มดยักษ์
มดแยกเหรอจ๊ะ
นู่นไง
ไหน มั่วแหละ มั่วแหละ
ทำไมน้ำเริ่มดำๆ ขนาดอยู่ในบ้านทั้งวันนะ น้ำยังดำ เย็นมือ
เย็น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 
มันเย็นมือแม่ มันเย็นมือ
นี่ทำไมยางเป็นอย่างเงี้ยข้างนี้เป็นตลอดเลย เอาเจาะ ชา น้ำอุ่น ไม่เย็นหรอกลูก
มันคือน้ำ มันคือน้ำเย็นแม่
มันคือน้ำอุ่น
คือน้ำเย็นอย่าเถียงค่ะ
อุ้ยทำไมน้องอันคิมพูดอย่างนี้แม่ก็เสียดีสิแม่อุตส่าห์ต้มน้ำอุ่นมาให้เนี่ย
น้ำ มันคือน้ำเย็น
หนูอ่ะบอกไปว่าน้ำอุ่นหรือน้ำเย็น
น้ำเย็น
น้ำอุ่นทุกคน
น้ำเย็น
โดนอันอันแกงแม่โดนอันอันแกงน้ำอุ่นไม่ใช่น้ำเย็น
No ไม่ใช่ มันคือน้ำเย็น
เย็นยังไงอธิบายเย็นยังไง เย็นยังไงคะน่ะน่ะ
เย็นมือ
น่ะน่ะน้ำอุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเครื่องวัดมาวัดให้ดูเลยว่ากี่องศา สรุปน้ำอะไรอ่ะดีๆ
น้ำเย็น
น้ำอุ่นค่ะ
น้ำเย็น
อุ่น
น้ำเย็น
ใส่ร้ายแม่น่ะ
น้ำเย็น
แกงอย่ามาแกงอย่ามาแกงอย่ามาแกง
น้ำเย็น มันคือน้ำเย็น เข้าใจไหมเนี่ย
คือน้ำอุ่นตาย เท้าตัวเอง
อุ้ย
แช่เข้าไปเดี๋ยวแม่นวดให้ นวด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  น้ำอุ่นนะคะทุกคนไม่ใช่น้ำเย็น
มันคือน้ำเย็น
วันนี้เป็นบรรยากาศดีเนาะ วันนี้เป็นวันที่บรรยากาศดีฝน
มันคือน้ำเย็นอย่าเถียงค่ะ
ตกพรำน้ำอุ่น
มันคือน้ำเย็นอย่าเถียงค่ะ
เอาเดี๋ยวแม่ไปเอาเครื่องวัดมาวัดว่ากี่องศา
ไปเลย
นี่เครื่องวัดป
ไปูเลย
ด
ไปเลยไปเอามาเลย
สามสิบองศา
ไปเลย ถ้าแน่จริงก็ไปเอามาสิ
มันไม่มีไงเครื่องวัดที่บ้านนะถ้ามีไปเอามาวัดแล้ว
อ้า ฮ่าฮ่า
งานไหนอย่ามาแกงกัน
มันคือน้ำเย็น
เอาแล้วแล้วถ้าน้ำเย็นแม่จะให้หนูแช่ทำไมเล่า ก็ต้องเป็นน้ำอุ่นใส่เกลือด้วยแม่ใส่เกลือไปถ้วยหนึ่งเลยชิมดูไหมล่ะ
น้ำที่เท้าตัวเองนะ
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้ออันอันเชื้อโรคเยอะ อันนั้นเป็นตัวเชื้อโรค
อุ้ย
จริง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 
เดี๋ยวปิดคลิปเจอแน่
เจอยังไงคะเจอยังไง ดูเด็กทำทุกคนเลย ทุกคนคะดูเด็กทำ นวดนี่นะคะนวดเท้า นวดนวดดึงนิ้วเท้ากึก กึกกึก กึกกึกผัดสีลอยซะเหรอเนาะ นิ้วหักดึงไปดึงมา
นิ้วหักก็ช่วยไม่ได้แล้วแหละ
ฮะ
ตายเลย
อืม เห็นไหมแม่เป็นทุกอย่างให้ไหมคะเนี่ย นวดเท้าแม่ก็นวดให้เนี่ยเป็นให้ทุกอย่างเลยเห็นไหมคะเนี่ยรักไหมคะ รักแม่ไหมคะ รักไหมคะ เอาเป็นนางมารร้ายแล้วทุกคนคะดูเป็นนางมารร้ายแล้วค่ะหนูรักแม่ไหมคะ ตอบให้ชื่นใจก่อนสิ ตอบให้ชื่นใจก่อนอย่าเอาน้ำมาสาดใส่แม่เดี๋ยวแม่สิวหน้าสิวขึ้น เนาะเดี๋ยวหน้าสิวขึ้นไม่สวยตอนนี้กำลังสวยสวยไหมคะ <laughs> เดี๋ยวทำไมจะต้องทำอย่างนี้ แม่สวยไหมคะ
เอ๊ะ
สวยไหมคะ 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 สวยไหมคะ
โน้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้
อ้าว
เออไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ไม่
ยางแบนเหรอเนี่ย ยางล้อหน้าแบนเหรอ
คือหนูไม่รู้ไม่ชี้อะไรเลยนะเมื่อไหร่จะได้เอาไปอุบลหนูจะได้มีพี่หวานแล้วก็ เสื้อเสื้อซับพี่หวานไป
ไปคืนพี่หวานเหรอคะ
ไปตั้งแต่พรุ่งนี้เลยล่ะ
เขาเอายางอันนี้มาให้เราปะเนี่ย ยางรถ ต้องลองเปลี่ยนเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าห้านี่หนึ่งแปดห้ารู้สึกขับแล้วมัน เปลี่ยนให้ล้อใหญ่กว่าเดิม ใช่ไหม
นี่ดู ดูเท้าหนูมันมันส่วนมันอยากขึ้น มันร้อน
ก็ต้องแช่ลูก มันจะได้ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายก็แย่แล้ว
เส้นมันจะได้ไม่ตึง
ผ่อนคลายก็แย่แล้ว
ต้องบังคับแล้วนานมันเลอะแม่
โอ้ย
ต้องบังคับนะคะ ทุกคนถ้าไม่บังคับนี่จะไม่ยอมทำให้เลยน้องอันอันเนี่ย ใครก็ได้มีวิธีไหนช่วยที
ใครก็ไม่รู้ พูดเก่งจังเลย
เอ้า ก็ต้องพูดปะ ก็เพื่อให้ลูกได้ทำนี่ก็ต้องพูดปะ ต้องพูดปะ
ใครก็ไม่รู้พูดเก่งประชดก็เก่ง
ประชดอะไรคะ ไม่ได้ประชดอะไรเลยนะวันนี้ยังไม่ได้ประชดอะไรเลย
ไม่ได้ประชดอะไรก็แย่แล้ว
ไม่แย่เลย
ทำไมน้ำมันเริ่มเยอะขึ้น
<laughs> เพราะว่า ขี้ไคลออกมาจากเท้า ทำให้น้ำเริ่มเยอะขึ้น
มันไม่เกี่ยวกัน
วันนี้บรรยากาศดีฝนตกปล่อยๆนะคะ อยากให้ดูบรรยากาศจังเลย
โอเคก็คือตัด ตัดไปเลยตัดเอาน้ำเข้ามาใส่
ตัดอะไร ตัดอะไรเอาน้ำอะไรเข้ามาใส่
ตัดน้ำให้เป็นครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาน้ำครึ่งอีกอันหนึ่งน้ำอันนี้มาใส่อีกครึ่งหนึ่งแล้วให้แล้วก็ตัดครึ่งนี้ไป
มั่ว
แล้วก็ เอา แล้วก็ให้น้ำอีกครึ่งหนึ่งที่อยู่ฝั่งนี้ไหลมาทางนี้ไง
อ๋อ
ก็นี่ไงเขาเรียกว่าตัด
อุ้ยกระดูกน้องอันน่ะเสียงกระดูกสะโพกดังกึกกึกค่ะ ช่วงกระดูกสะโพกกระดูกเข่าอย่างเงี้ยเวลาขยับอย่างเงี้ยจะชอบดังกึกกึกไม่รู้เป็นอะไร แต่ว่าวันนั้นน่ะ พาไปหาคุณหมอแล้วแหละ นี่คุณหมออะไรนะ คุณหมอแพทย์แผนจีนใช่ไหมคะ คุณหมอก็บอกว่า คุณหมอบอกว่าอะไรนะ คุณหมอบอกว่าอะไรนะคะ เอาจำไม่ได้แหละ
ไม่รู้หนูไม่ได้ยิน
คุณหมอบอกว่าเหมือนกล้ามเนื้อเขาหดลง พอกล้ามเนื้อหดลงแล้วอย่างเงี้ยเหมือนกระดูกอะไรอย่างเงี้ยเส้นเอ็นอะไรมั้งเนี่ยประมาณนี้แหละค่ะ มันก็จะ มันก็จะเสียดสีกันก็เลยทำให้กึกดังกึกกึกเวลาขยับ
กระดูกของคนปกติมันจะอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
แต่กระดูกของหนูมันขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเวลามันจะเนี่ย
ทีนี้ จริงปะคุณหมอพูดอย่างนั้นเหรอคะ แม่ไม่ได้ไปด้วยวันนั้นนะคะเรื่องของเรื่องแม่ไปทำงาน
ใช่แล้วหนูก็ได้รอยบาดแผลกลับมาเล่นกับน้องไม่ได้ถนัดอะไรเลย
คุณหมอทำอะไรวันนั้นโดนนางน่าสงสารมากค่ะทุกคนโดนเจาะเลือดที่นิ้ว
แต่กาโกหกแล้วนะว่าจะไปเจาะเลือดเอาไปตรวจ
ข้างไหน เออโดนโดนโดน
ข้างนี้สี่นิ้ว
ข้างไหนคะหนูโดนเจาะเลือดข้างไหน ข้างไหนนั่นน่ะข้างอะไร
ขวา
ข้างขวาโดนกี่นิ้วนิ้วไหนบ้างโดนสี่นิ้วกลับ
สี่นิ้ว นี่เลย นี่เลย
ฮะ
นิ้วโป้งไม่รวม
นี่พวกไม่รวมกลับบ้านมานี่มือสิด เลยอะ ต้องหาตับให้กิน เลือดจะได้ไม่จาง แต่ว่าไม่ยอมกิน ใครมีเทคนิคอะไรช่วยแนะนำหน่อยนะคะเป็นคนที่กินยากมากเลยน้องอันอะ กินอาหารก็ยากยากผักเนี่ยไม่ค่อยจะกินต้องบังคับออกกำลังกายก็ไม่ค่อยจะทำต้องบังคับค่ะ
อะไร อะไร บอยหามากกว่าสามล้านปีอยู่นี่เหรอ
อะไรนะคะ
บอยที่เราหามามากกว่าสามล้านปี
ไหนอ๋อนี่เหรอ
สังเกตอะไรใหม่ไหม
สังเกตอะไร
สังเกตอะไรใหม่ไหม
สังเกตอะไรคะ
ให้ดูเต็มๆเลยนะ
อะไรอะ อะไร อ๋อ ก็บอกวันนี้น้องอันแต่งตัวสวยไหมคะชมน้องอันหน่อยค่ะ น้องอันบอกว่าสังเกตอะไรไหมคะหนูแต่งตัวสวยไหมคะวันนี้ เรื่องนี้ชุดนี้มีที่มาที่ไปนะคะสั่งมาว่าจะไป ว่าแม่แม่ว่าจะได้ไป ทำงานแถวแถวระยองแล้วทีนี้มันมีทะเลใช่ไหมคะติดทะเลอะไรเงี้ยแม่ก็จะได้แม่จะได้ไปอบรมแต่ทีเนี้ย โควิดมา โควิดมาแรงแซงโค้งก็เลยไม่ได้ไปทีนี้ชุดนี้ก็เลยเก้อชุดนี้ซื้อมาเพื่อที่จะใส่ไปทะเล นางก็ตั้งใจที่จะอยากไปเที่ยวนะไปทำงานกับแม่ ไปทำงานกับแม่แล้วก็ไปเที่ยว
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะหนูก็ต้องไปดูน้อง
คนเลิศมากเลย ไปดูน้องไหน ไปดูน้องไหนคะหนูจะไปดูน้องไหนที่ทะเล น้องเหรอที่ทะเลน้องไหน
ลิน
อ๋อลิลิน
หนูคือหนูจะต้องไปดูน้องแล้วหนูก็จะต้องไปทะเลตอนเดียวกันทำไงอะ แล้วนัดกับปังไว้แล้วนะ
เออวันนั้นก็นัดกับน้องปังด้วยเหรอน้องขนมปังกุ๊ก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 
จะไปอะไรทำไม ต้องรอกี่วันหนูถึงจะไปได้
รอให้ตัวเอง สักอาทิตย์หนึ่งโอเคไหมคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็พามาชมน้องอันใส่ชุดสวยๆนะคะแล้วก็
ตายพอดีไม่ได้เล่นกับปัง
อ่ะปิดคลิปก่อนพอแล้วกี่นาทีแล้วเนี่ย นะคะสำหรับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ก็ พามาชมน้องอันอันพามาดูน้องอันอัน แช่แช่เท้าเอาเท้าแช่น้ำเกลือน้ำอุ่นนะคะแล้วก็พามาชมน้องอันใส่ชุดสวยๆยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีสวยๆเร็วเร็วค่ะสวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆมองกล้องด้วยสวัสดีสวยๆค่ะดูทำหน้าไม่สวยเลย
เป็นไร